สวัสดีครับ FC ผู้บ่าวสเดิบเฮิบวันนี้พามาเที่ยวเซ็นทรัลอุบลในวันที่ 19 สิงหา 2566 ครับ อากาศร้อนครับ เดี๋ยวเข้าไปข้างใน ก็ถึงแล้วครับ เดี๋ยวจะเข้าไปข้างในครับ อากาศร้อนมากข้างนอกเดินข้ามถนนไปก่อน เย็นหน่อยครับ นี่วันหยุดคนเยอะนะ เดี๋ยวคนเยอะครับวันนี้ เยอะมาก ขึ้นบันไดเลื่อนก่อนเลยครับ นู่นไปชั้นสอง ก็โชว์รถ อีโคคาร์ ก็เดินอันนี้ชั้นสองก็คือชั้นสอง เยอะแยะ Oppo ซื้อไปแล้ว Oppo ก็ดี จริง แล้วก็ขายพวกคอม X0AS ก็มาศูนย์อาหารคนเยอะมาก มันเป็นวันเสาร์ ทาโกยากิ ที่กิน ก็เป็นลูกชิ้น ชิ้นทอด สั่งข้าวดีกว่า เดี๋ยวหาข้าว ทานข้าวกันครับ ข้าวไข่เจียวแกงจืดก็อร่อย วันเสาร์คนเยอะครับเซ็นทรัลอุบล ก็มาชั้นโรงหนังครับ เน็กโปรแกรมจะหนังเรื่องอะไร อันนี้ก็เป็นนวัตกรรมการเลือกที่นั่งในโรงหนังครับ เซ็นทรัลอุบล รู้สึกว่ามีหนังหลายเรื่อง นี่ก็เป็นที่นั่งรอครับ เอ็นทรันซ์ ก็ไปโรงหนังในเซ็นทรัล นวัตกรรมใหม่ทุกวันนี้นะครับ ก็มีที่นั่งรอ เดี๋ยวลองเข้าไปชมดูวันนี้ มีป๊อปคอร์นขาย